สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดี มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ สามสิบ เมษายนนะคะเนาะ ไอซ์บอกว่ามื้อนี้อ่ะเป็นวันครบรอบ ไอกับพี่ขุนแต่งงานนะคะสิบปีพอดีทุกคนคือเป็นการแต่งงานในสวีเดนที่แบบจดทะเบียนสมรสในสวีเดนว่าเถอะคือวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะเนาะตอนนี้ก็ ฮอดสิบปีแล้วทุกคนโหแบบ เวลามันมันเดินมันเดินเร็วอีหลีจ้ะทุกคน แล้วเดือนสิงหานี่ก็จะเป็น สิบ ปีที่ไออยู่อาศัยอยู่ในสวีเดนเนาะ มื้อนี้กับบ่มีหยังค่ะบ่มีหยังเป็นพิเศษไอก็ได้หยุดงานนะคะ คือขอลาหยุดนะคะเนาะแล้วก็ไอกับพี่ขุนก็สิลงไปหาคุณปู่คุณย่าอยู่เมืองวอแบร์ วันนี้เป็นวันที่โชคดีทุกคน เพราะว่าแดดสวยนะคะ แดดสวยอากาศก็เลยอุ่นๆนะคะ ทุกคน ก็เอ่อตอนนี้มาถึงเมืองวอลแบกวอลแบรีนะคะ เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไปหาเพื่อนพี่ขุนก่อนนะคะ ไปไปดูดอกไม้ไอ้ก็จะไปซื้อถ้ามีนะคะไอจะซื้ออ่าต้นมะเขือเทศที่แบบมีพันธุ์แปลกๆอะไรเงี้ยไอจะซื้อกลับบ้านนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนอันเดอร์จะทำงานหรือเปล่า เขาเป็นเจ้าของร้านนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาทำงานหรือเปล่าวันนี้ เมืองวอลแบร์ก็เป็นประมาณนี้ทุกคน จะมองไปทางไหนก็ เหมือนมีป่าไม้มีอะไรเยอะกว่าทางเมืองที่เราอยู่เนาะ ผู้คนเขาก็ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ค่ะทางนี้น่ะ ไม่ได้มาหานานแล้วเนาะ Är det to, en två år vi har varit här?
Ja, det är det nog senast.
อ๋อ นี่ค่ะ ร้านเขาชื่อว่า Träslövs เนี่ยค่ะ Träslövs Trädgård <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไป ทุกคนดอกเมเปิลบานเต็มเลยอะ่ะ ขอเก็บได้เปล่า <laughs> ไอมาเจอไอเนี่ยทุกคน มันเหมือนถังถังถังอะไรอะถังไวน์หรือถังอะไร แต่ราคาเอาเรื่องนะ หนึ่งกระบะเนี่ยค่ะหนึ่งพันหกร้อยโครนทุกคน พี่ขุนบอกแพงไป ไอก็บอกเอาไปปลูกผักได้เหมาะมากเลยหนวดเขามีตั้งเยอะ เขามีเยอะ ตัวนี้ขี้วัวนะคะ ทุกคนห้าสิบลิตร นี่ขี้วัวห้าสิบลิตร ถุงหนึ่งห้าสิบลิตรเนาะ แต่ที่ไอไปซื้อที่พลันถอเชียนอ่ะ เขาขายอ่ะ สี่ถุงร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวเราไปถาม เพื่อนอันเดอร์สว่าเขาขายยังไงนะคะ เราไม่ได้มาที่นี่ประมาณสองปีแล้วมั้ง ไม่ได้มาเยี่ยมเพื่อนนะคะ นี่ก็เป็นสวนที่เป็นปุ๋ย ปุ๋ยแล้วก็ดินค่ะ เยอะแยะไปหมดมีหลายสูตร ตัวนี้ เรามาดูค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นดินสำหรับปลูกมะเขือเทศโดยเฉพาะนี่ ถ้าใครจะปลูกมะเขือเทศนะคะ ถุงละเก้าสิบห้าค่ะ สองถุงร้อยเจ็ดสิบ น่าจะมี เขาเรียกอะไรนะ ธาตุอาหารเยอะ ไออาจจะเอาถุงหนึ่งนะคะ ถ้าไอจะปลูกมะเขือเทศเนาะ สวนของ Lodge ยูวันนะคะ เสียงเอ่อชื่อเขา Lodge ยูวัน สวนเขาอ่ะจะมีพันไม้ที่แปลกๆอ่ะทุกคน ไอพยายามเดินหาพันไม้ที่ ที่ไออยากได้ แต่ตอนนี้แกยังไม่เข้านะคะ แกยังไม่เข้ามา เนี่ย คือพันไม้อะไรเนี่ย นี่นี่นี่ดอกอันนี้ ดอกอันนี้สวย ทุกคน ดอกนี้สวย นี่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  ต้นหนึ่ง ต้นละร้อยเจ็ดสิบห้าโครน สวยค่ะ มันจะเป็นพันไม้แปลกๆ เดี๋ยวนะ เป็นกุหลาบค่ะ นี่กระถางละร้อยหกสิบ กุหลาบค่ะทุกคน อืม Jag vill ha även om ros. อ๋อ โซนนี้จะเป็นโซนกุหลาบทั้งหมด แล้วก็มีพันธุ์ที่กุหลาบที่เป็นพันธุ์เลื้อยก็มีค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้นะคะ ราคาก็เกือบเกือบสองร้อยค่ะ แต่ละต้นเนาะ นี่มันคือต้นสนหรือเปล่า ทุกคนดูค่ะ มันมีลูกด้วยนะตรงกลางอ่ะ ขอบอกว่ากระถางนี้เก้าร้อยห้าสิบนะทุกคน กระถางนี้เก้าร้อยห้าสิบโครน มันจะเป็นอะไรที่เป็น special สักหน่อยหนึ่งอุ้ย อันนี้ต้นแอปเปิลใช่ไหม โซนนี้จะเป็นต้นแอปเปิล แล้วก็ที่ใหญ่ที่ไออยากจะซื้อก็คือราสเบอร์รี่ค่ะทุกคน เป็นราสเบอร์รี่ ลูกใหญ่ๆนะคะ Nej, om man ska plantera sån här, man måste plantera direkt till marken.
Okej.
อืม ไอ้ตัวนี้เป็น hösthallon อันนี้ก็เป็นราสเบอร์รี่เหมือนกันนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าต้นแอปเปิลที่อยู่หลังบ้านพวกไอก็ซื้อที่สวนของเพื่อนอันเดอร์สนะคะ สวนนี้เขาจะมี เขาจะมีแอปเปิลหลายสายพันธุ์มากทุกคน มียุ ลูวิซา แคทยะอะไรคัตยะอ่า
Katja, ja.
อ่าแคทยะเจมส์กรีฟอะไร
James Grieve, ja.
อ๋อ Vad heter den? Höst Desert
Ja.
อ่า นี่ไง Discovery อันนี้สายพันธุ์ที่เราซื้อไป ปลูก
Just det, den har vi.
ใช่ สายพันธุ์นี้นะคะที่เราซื้อไปปลูกนะคะ โอเค Bruns Äppel Transparence ตัวนี้ Transparent Transparent นี่คือเป็นตัวที่คุณปู่ชอบนะคะทุกคน นี่ Vad heter den blomman?
Dvärgkörsbär, va? Dvärg, dvärg, vet du vad en dvärg är? En väldigt kort, kort människa.
ไหน อ่ะฮะ
Mm, så det är en kort växt.
Aha. Jag tycker det var, det luktar min, luktar jättegott. อู้สวย ในที่สุดก็เจอต้นสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน เขาจะขายแบบเป็นแพ็คหนึ่งจะมีหกต้นนะคะ ก็จะมีสายพันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะบอกช่วงเวลาด้วยว่ามันจะออกผลตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นั่นแหละ มีเยอะอยู่ทุกคน แต่ไม่ได้ให้ดูสายพันธุ์เนาะ นี่ทางนี้ก็มีอีก ทางนี้ก็มีอีก ทางนี้ก็มีอีกค่ะ สตรอเบอรี่ ทางนู้นก็สตรอเบอรี่ นี่ไงโคโรนา โคโรนาอ๋อเหมือนเชื้อเชื้อไวรัสเลย <laughs> ไม่กินดีกว่า ไม่ปลูกไม่ปลูกพันธุ์เนี่ย มาถึงดอกไม้ตัวนี้ค่ะทุกคน ภาษาสวีดิชก็คือ pion เอ๊ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกดอกอะไรนะจำไม่ได้ นี่คือเป็นดอกไม้ที่ไออยากได้ Älskling, jag vill köpa den här också idag.
Mm, vi kommer tillbaka sen.
โอเค
Så.
เนี่ยมันมีหลายพันธุ์มากเลยทุกคน นี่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 สีนี้ที่ไอชอบนะคะ Jag ska ha den idag โอเค
Mm.
ไอต้อง พี่ขุนอยากให้ซื้อตอนที่เพื่อนเขาเขามาถึงร้าน <laughs> นางจะได้คุยกับเพื่อนด้วย <laughs> เอาสีนี้ เอาสีนี้ ลุก ลุกแปลว่า <coughs> มีมีกลิ่นหอมนะคะ อืม โอเคทุกคน Varbergs Kusthotel Kusthotel อืม นี่แหละค่ะทุกคนคือสถานที่ที่เราเคยมาจัดงานแต่งงาน <laughs> เมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ คือสถานที่แห่งนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เรายืนทำพิธีกัน อันนี้ต้นกุหลาบป่านะคะกำลังแตกใบขึ้นมา แตกช่อ หนามเต็มเลย อ่ะ พี่ขุนบอกว่าเราต้องเดินลงไปอีกนะคะ ตรงจุดที่เราทำพิธีแต่งงาน เฮ้ยพี่คุณ
Hallå?
Hur känner du det?
Ja, det är fint att vara här.
<laughs> พี่ขุนแซวเราจะจัดงานแต่งงานอีกสักรอบหนึ่งไหม <laughs> เอาสิใครอยากจ่ายเงิน <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นดอก เอ้ย
De vassa.
ตกใจอ่ะ มันเหมือนมันมีหนามปักอ่ะ มันไม่มีหรอก Det måste vara blommor. Eller hur? <laughs> ทุกคนจำจุดไม่ได้ว่ายืนตรงไหน น่าจะบริเวณนี้แหละ แต่ก่อนตอนนั้นที่เรามา มันมันไม่มี มันไม่มีถนนตรงนี้หรอ มัน Det måste finnas den här redan, Anders.
Ja, då var vi nog här borta då. På den gräsplätten där så stod vi på stenarna.
อ๋อ jag tror det. มันมันจะต้องอยู่ตรงนู้นทุกคนจุดที่เรายืน ยืนแต่งงานกันนะทำพิธีกันน่ะ เออ ใช่ จำได้อยู่นะ บริเวณนี้นะคะทุกคน จะไม่ให้หนาวได้ไง ขนาดวันนี้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมา ลมพัดจนน้ำตาไหลเลยเนี่ยทุกคนคือแล้วลมมันปะทะมาใช่ไหม เขาบอกว่าต้องต้องมัดหัวไว้นะคะทุกคน มัดหัวไว้เพราะว่าผมกระเซอะกระเซิง ไอโอ้ยล้มล้มล้ม
Easy come and easy go. I'll go high when you go low. Don't you think that I c'est la vie?
Smak limonte.
Just det, du är med.
And I don't wanna be out of sight. The way I look fills me with fright.
Etyd.
คุณย่าพามาดู
Och etyd.
มันออก
Den ska jag inte klippa alls.
แตกเต็มเลย
Den ska inte klippa alls.
Ros
Etyd.
Etyd etyd etyd
Etyd, ett, ett, ett franskt, franskt namn.
อ่า
Rosa etyd.
With all these
Klippa inte den menar du?
Nej, ska inte klippa den.
Men den kanske du ska klippa ut.
Ja, det ser jag den.
Den gamla där.
Jajamän, den var gammal.
อ๋อ
Så att det ska bli spännande att se
อืม
var de tar vägen.
ดอกไม้คุณย่าเบ่งบาน
Är detta
Vet inte. Det ser ut som, jag vet inte mamma.
Fläskmål.
อ๋อ
Den fick jag. Den och den och den och den.
อืม Det är den som vi har flyttat.
Alltihopa, ja.
Den med, jag kommer ihåg att jag satt in den.
Jajamän.
<laughs> Välkommen nu.
Men så de, de som...
Men de då? De behöver vatten, mamma.
Nej, jag... Ja, de behöver nog lite av varje.
De behöver fuktigt, men det, de har inte dött.
Nej, de har nog inte dött, men det var de där vita som sprider sig så hemskt.
Nej, de... Precis. De kommer sen.
Och här var, här är ju en ny siren.
Ja, syren som...
Nej, i förra, den nu sattes ju först, ja.
Ja.
Men så är det denna då.
Ja, mjölken.
Som är lite torr.
Den behöver lite värmen och vatten, precis.
Vatten. Vatten. Och så är det denna porslinshyacinten. Den tar jag tagit i Värmland.
Aha.
Den blommar nu.
Åh, vad fin.
Den heter ju, det är inte skilla utan det är porslinshyacint.
Porslinhyacint.
Porslinshyacint.
Är det, luktar det gott eller?
Jag vet inte. <laughs>
Ja. Jättefin. อันนี้เป็นดอกไม้จากแวมลันค่ะ จากบ้านซัมเมอร์ แต่ดอกนี้เนี่ย
Och så detta ser du, det är ju knopp här.
อ๋อ ส่วนซีเรียนนะคะ
I, i, i syrenerna.
ที่แม่ปลูกปีที่แล้วเห็นไหม มันเริ่มติดเป็นปุ่มดอกขึ้นมาแล้วทุกคน
Och sen du vet,
Vad heter den här mamma?
forsythia.
En gång till.
Forsythia.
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 Eh, Sythia.
<laughs> Det är svårt namn.
F O R C Y T H I A. Men du,
Jag kommer inte ihåg.
förra året så flyttade vi ut, det var grön, ständigt grön växt som var på framsidan.
Har den um, blomman också?
Men vi, nej, den, nej,
Det är bara växt.
den, den tog vi bort.
Okej.
Nej, vi tog bort den nu, den gröna som låg där.
อ๋อ มักโนเลียค่ะ กระถางละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอกสีขาว หอมมากทุกคน ต้นนี้สูงประมาณ น่าจะประมาณ เก้าสิบเซนติเมตรถึง เก้าสิบเซนติเมตรถึง หนึ่งเมตรนะคะ ดูจากสายตานะ สวยมาก แต่ไม่รู้ว่าราคานี้เนี่ย แถมกระถางไหม เพราะจะบอกว่ากระถางนี้แพงมากทุกคนนี่ มาดูกระถางตัวนี้ค่ะ กระถางตัวนี้นะคะ ราคา คนรู้ไหมราคาเท่าไหร่ อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่เซนติเมตรเนาะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ เจ็ดร้อยห้าสิบโครนค่ะ ไม่ใช่เล่น ทุกคนสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเช้าวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ วันนี้เป็นวันแรงงาน แต่ไอกำลังเตรียมตัวจะไปทำงาน แต่ก่อนจะไปทำงานเนี่ย ขอมารีวิวก่อนว่าเมื่อวานน่ะ ตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงท้ายคลิปอ่ะ คือเราไปที่สวนของลาสยูวันเพื่อนอันเดอร์ส แต่เราไม่เจอเขาทีนี้พอหลังจากกินเค้กกับคุณแม่เสร็จก็กลับไปอีก เพราะอันเดอร์สเนี่ยเขาต้องการเจอเพื่อนเขามาก เพราะว่าสองปีแล้วที่เขาไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันเลยนะคะ ปรากฏว่าดอกมงดอกไม้หรือของที่ไออยากได้เนี่ยนะคะ แล้วไอก็จะจ่ายเงินแล้วเอ่อเอ่อ ลาสยูวันก็เลยบอกว่าอันเนี้ยเป็นของขวัญครบรอบแต่งงานสิบปี เนี่ยคือ ของขวัญที่ได้มาทุกคนมันคือต้นสตรอเบอรี่นะคะหกต้นนะคะ แล้วพันธุ์เนี่ยไอพูดไม่ถูกมันชื่อว่าฮอนโฮโฮเนโอเยไอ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 ออกเสียงไม่ถูกทุกคนเนี่ยเนี่ยมันเป็นตัวนี้ นะคะ โฮเน่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ซึ่งตัวนี้อ่าลาลาชูวันบอกว่ามันเป็นพันธุ์ที่ดีมากแล้วก็หวานแล้วก็มันจะมาช่วงอ่า midsummer นี่แหละค่ะ มันจะติดผลนะคะ เดี๋ยวไอจะต้องปลูกก่อนที่ไอจะไปทำงานวันนี้ด้วยนะคะ ทุกคน หรือเดี๋ยวดูก่อนเพราะต้องกินข้าว ก่อนไปทำงานแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไออยากได้นะคะ มันก็คือ เอ่อดอก peony ค่ะ หรือว่าภาษาสวีดิชเขาเรียกพี pion ซึ่งตอนแรกไอมองในคลิปอะไออยากได้สีชมพูใช่ไหมเพราะไอชอบ แต่ว่าไปไปมามาไอเลือกสีขาวๆนวลๆเพราะว่า ไอเห็นแล้วตอนที่มันออกดอกที่บ้านคุณย่าคือมันมันหอมกว่าสีชมพูทุกคนไอเลือกตัวนี้นะคะ แล้วไอก็ได้ฟรีมาอีกเป็นของขวัญค่ะ <laughs> พี่ขุน det här gratis
Jag vet.
อ่า gratis ก็คือเขาบอกว่าให้เป็นของขวัญนะทุกคนไอก็แบบเกรงใจมากเลย เกรงใจมากๆนะคะ แต่ก็คือรับไว้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นต้นมะเขือเทศตัวนี้เราไม่ได้เป็นของขวัญนะ แต่ตัวนี้คือพอดีช่วงเวลาที่ฆ่าเวลาตอนที่เราจะไปกินข้าวกันอะเราแวะไปที่ตลาดสดที่เมืองวอแบกนะคะ เราแวะไปที่นั่น ก็เลยได้มะเขือเทศมาสี่ต้น ซึ่ง สี่ต้นนี้ก็เป็นสี่สายพันธุ์ค่ะทุกคน พอดีเขาขายสี่ต้นร้อยนะคะก็เลยเอามา mix mix กันนะคะ ก็ไออาจจะไม่ทันที่จะเอาลงปลูกวันนี้นะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรดน้ำไว้เนาะก็โอเคนี่คือคือทั้งหมดนะคะที่ได้มานะคะ แล้วก็ได้ดอกไม้ดอกกุหลาบมาด้วยหนึ่งช่อนะคะ จากพี่ชายของพี่ขุนนะคะ แกบอกว่ายินดีด้วยกับวันครบรอบแต่งงานสิบปีก็ให้กุหลาบมานะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ วันครบรอบแต่งงานสิบปีก็เต็มไปด้วย บรรยากาศที่มันเป็นอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นในครอบครัวเล็กๆของเรานะคะทุกคน ไอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรเลยค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ โหท่านั่ง